มายุรินพี่กิ๊กมายุริน
โอ้ย บ้าใครจะไปมีแถว
ทำไมคะ
ขอเถอะค่ะคนนั้น
ให้ขอคนหนึ่งเลย
ขอคนหนึ่ง
ขอคนหนึ่ง
อ๋อไม่ได้
ทำไมอะคะ
เขาเป็นแม่ชีจริง
คือเขาเป็นแม่ชีธรรมะธรรโมมากนะฮะ
ไม่ได้เลย
แล้วเขาดีจริงเขาดีจริง
เป็นผู้หญิงที่แบบ กัลยาณมิตรเป็นคนที่ดีชักชวนทุกคนเข้าวัดเข้าวาเลยไม่เคยเห็นพี่กิ๊กเนี่ยแบบว่ามีความทุกข์หม่นหมองเลยสักครั้งครับผมมีอยู่วันหนึ่งเดินเข้ามาหน้าตาเครียดๆทุกคนก็ไม่กล้าถามชาคิดให้ข้อเสนอว่าที่เครียดอาจจะเป็นเพราะเมื่อคืนเธอนอนแล้วลอยไม่ลอยจากพื้น
จริงจริง
ปกติเธอลอยแล้วเธอต้องลอยจากพื้น
ปกติจะลอยเออ
ก็อีกประมาณ3 เดือนข้างหน้าถ้าเกิดเขาบรรลุแล้วอาจจะนอนบนตะปู
ไม่ใช่โยคี เป็นชี
เฮ
อาจจะนอนบนตะปูแล้วลอยตัวได้อะไรอย่างเงี้ย
้ย อีบ้า
ไม่เขาก็เอาสิ่งดีๆมาให้ในกอง
ไม่ได้บ้าง
ดีค่ะดีค่ะดีจริง
เปล่า
ดี
ก็เลย
ละไว้ละไว้
ละไว้
คือเอาอย่างนี้ดีกว่าเป็นต่อเนี่ยจะมีเป็นภพภูมิ นี่เขาเรียกสวรรค์ภพภูมิสวรรค์
คนเดียวดีกว่าคนเดียว
พี่กิ๊กเนี่ยเป็นผู้นำภพภูมิสวรรค์คอยแบบดูแลฝั่งนู้นซึ่งแบบบางทีไม่ค่อยอยากไปแต่ก็ต้องอยู่เพราะอยู่ในคอนโดด้วยกัน
ลอยลอยอยู่แล้ว อ่า
ภพภูมินรกครับนี่ครับ
อะไรฉันไม่ทำอะไร ฉันเอาแต่นิ่งๆ
นี่วันนี้
ไอ้นี่ก็ใจร้ายกับพี่
เป็น หัวหน้าผู้นำ คือจะยืนอยู่สองฝั่งตรงข้ามกันเป็นหยินหยางเรื่องราวมันถึงจะ balance
แล้วคิดก็ไม่กล้าว่าเลยนะเพราะว่ามีแบบว่ามีพี่อยู่ฝั่งนี้ไง
มีความเป็นอาวุโส
เขาไม่กล้าว่าแล้ว
เออ ในใจเขาแค่เปรยๆถึงศีลแปดถึงอะไรเพราะว่า
ได้แค่ถอนหายใจ
สุราเมรยะอะไรอย่างเงี้ยได้นะ
พี่กิ๊กเดินผ่านกลุ่มเราเนี่ยก็สนุกกันอยู่เมื่อเราเห็นพี่กิ๊กเราก็พยายามนิ่ง
นิ่งๆเหมือนครูประจำชั้นผ่านทุกคน
นี่หันมามองก็ถอนหายใจ
ลงหนอ
นี่เนี่ย
เออปลงหนอ
ลงหนอชีวิตหนอเขาจะเห็นพวกเรา
เอาคนนี้ดีกว่าทงทง
พี่แหม่มดีกว่าพี่แหม่ม
ไม่หมาย
ใช่ไหมไอ้ไม้นะ
พี่แหม่มพี่แหม่มเหรอพี่แหม่ม
พี่แหม่มพี่แหม่ม
พี่แหม่มเนี่ยไม่รู้ว่าเขาเป็นนักแสดงบางหน้าหรือเขาเป็นแม่ค้ากันนะ
มันจะมีของมาขายตลอด
เขามีของมาขาย
การเป็นนักแสดงเป็นอาชีพเสริมขายของในกองคืออาชีพหลัก
แล้วเขาไม่ทะเลาะกับพิมเหรอคะ
ไม่พิมพ์เนี่ย
คนละตลาดกันคนละตลาดคนละตลาดจะมาวัดกันไม่ได้
คนละตลาด
พี่เนี่ยเขาเรียกว่าไม่ได้ขายของเขาเรียกขอร้องความเห็นใจแต่พี่แหม่มเนี่ย
ขอลอง
คือ
ขายของของจริง
ขาย ของจริง
ของจริงของจริง
ประเภทแบบ
มีผ่อนด้วยใครมีตังค์ให้ผ่อน
ใช่
เขามี
นะฮะถ้าพกหัวก็เป็นแขกเลยล่ะ คือกลยุทธ์วิธีการเขาใช่เลย
เขาเริ่มปีแรกๆเขาเริ่มจากรองเท้า
เขาใส่มาให้ดูก่อนเดิน
สวยไหมสวยไหม
สวยเนี่ยพี่ซื้อถูกมากเลยนี่เนี่ยเพื่อนพี่เป็นคนขายเดี๋ยวพี่เอามาให้ดูนี่รู้ตัวทีคุณแหม่มเปิดร้านขายรองเท้าอยู่เมเจอร์รัชโยธิน
ครับผมนะฮะก็รองเท้าก็น่าอุดหนุนนะฮะซื้อไปใส่3 วันส้นหลุด ส้นหลุดต้องเอากาวแปะแล้วต้องถอดข้างหนึ่งแล้วเมียผมเดินตามอยู่เนี่ย
ทุกวันนี้ขายบลาย
ขาย
ใครสนใจตุ๊กตาบลาย
เขาโมเองด้วยนะ
โมเอง
โมเองทำเองขายเอง
โอ้ยบอกเดี๋ยวแบบให้ไหมครับแบบ
รองเท้าคู่150จะใส่สักกี่วัน3 วันวันละ50 บาทก็คุ้มแล้ว
เสียค่าซ่อมไปอีก100 กว่าบาท
ไลน์บอกพี่นี่พี่โมได้นะหน้าทำแบบด้านพี่ไปโมจากร้านอย่างดีวันคราวนั้นเดินไปช็อปเนี่ยช็อปไปเนี่ยช่างเนี่ยของเราเนี่ยเอาตะไบเจียเอง ดัดสายขาด
ตอนนี้บอกจะทำไม่ได้
บอกมาไปเสียค่าช็อปที่ร้านพันกว่านี่นั่งตะไบหน้าต้องตายที่จ่ายตังค์กันไป
แล้วมันบอกว่ารีบนะ ทำไงมันรีบเราจะไปฝากช่างเขาก็ขอไปอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ทำมันเองซะเลยไม่ได้ไม่ได้ค่ะก็ต้องทำให้
อันนี้ผมขอแก้ตัวจริงๆแล้วตุ๊กตาบายของพี่แหม่มเขาเนี่ยครับเป็นมาจากนอกหมดเลยนะฮะแต่เมื่อ3 วันที่แล้วนะครับผมไปเจอเขาเดินอยู่เจเล้ง
บลายเจเล้ง
บายเจเล้งนะฮะ
อาจจะเจอบลายอเมริกาบลายญี่ปุ่นแล้วเจอบลายเจเล้งเข้าไป
เดี๋ยวเขาเดินอยู่เจเล้ง นะฮะอาจจะเป็นของที่ว่าเขาใช้แล้วแต่เอามาบายใหม่
ไปซื้ออุปกรณ์โมหน้าหรือเปล่า
มีบลายเซินเจิ้น
ไปเจ๊เล้งนี่ไปซื้อเครื่องสำอางมาแต่งหน้าน้องบรายค่ะเราไม่ใช้เครื่องสำอางไก่กาละเล่เลยประตูน้ำอะไรไม่ได้นะคะเราต้องไปของนอกนะคะอันนี้นิดนึงก็หลังๆก็โมเอง
ใช้เครื่องสำอางพี่ไม่น่าเอาตะไบมาเจียหน้าขนาดนั้น
ไอ้หน้ามันด้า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 น
เครื่องสำอางก็ใช้ของดีจริงๆถ้าทาคนก็สิวขึ้น
มีใครเหลืออีกไหมเนี่ย
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
มีค่ะมีอีกคนนึง
ใคร
ผู้กำกับ
โอ้โหมันจะเยอะ
เทปยาวไหมเทปเหลือยาวไหมโอ้ยวิ่งมาเลย
เดี๋ยวก็
ยังเราด้วยค่ะพี่นกธีรศักดิ์โยจิวค่ะเป็นผู้กำกับของพวกเราเองค่ะ
จริงๆเลิกกันนะเขาจะขายหนังสือ
โอ้โหนี่ก็พูดซะตรงเลยเขาอุตส่าห์สร้างภาพมาตั้งนานเลยนะ
เออจริงจริงจริง
เดี๋ยวเสียงเฉลย
ไอ้บ้าตอนนี้พิมพ์ที่เท่าไหร่แล้วนะ
พิมพ์ครั้งที่5แล้ว
อย่าตัดตรงนี้ออกไปเลยเขาโปรโมทจริงๆ
พอๆกันกับที่พ่อพี่เจี๊ยบป่วยอะไร
ไม่มีเข้าบ้านกูอีกอะ เข้าไปบ้านหนูก่อนสิอย่าเข้าไปบ้านหนู
จิรศักดิ์
จีรศักดิ์ก่อน
เฮ้ยเมาจิรศักดิ์มันไม่ไหวจะเคลียร์ค่ะ
เกลือรู้เยอะค่ะให้เกลือ
คือจริงๆเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบจีบนักแสดงทีแรกเขาเริ่มจากจีบไอ้อู๊ดก่อน
เขาเป็นใครวะแน่ จีบไอ้อู๊ดก่อนใช่ไหมฮะ
จะจีบไอ้อู๊ดกัน
แล้ว
ทนไม่ไหวแพ้คนหมา
ไอ้อู๊ดอะแพ้คนหมา เขาก็เลยเปลี่ยน
เปลี่ยนเพศจริงๆ
ไม่ เรียกเป็นอย่างนี้
เป็น
พอจีบเสร็จปุ๊บดูแล้วไม่เข้าท่าเท่าไหร่ไปหลังๆนี้ก็เริ่มแบบว่าผมไม่ก็รับสายก็เริ่มงอนเริ่มอะไรผมก็ถือคติซะว่าผู้หญิงก็ช่างผู้ชายก็ช่างถ้าโทรมาไม่รับเดี๋ยวมันก็เบื่อเองแหละมันก็จะไม่โทร
กาปีก
เล่ามาทั้งหมดจบที่อะไรจบอะไรจบอะไรก็เลยไม่โทร
ก็เลยไม่โทร
ไม่ตลกอีกแล้ว
มาพูดแต่ตลกล็อก
จีบนักแสดงทุกคนรวมพี่ปุ้ยด้วยหรือเปล่าคะ
โอ้ยโอ้ยไม่อยากจะพูดพี่เขาจีบมานานแล้ว
ชอบเป็นข่าวกับ
เออ
คนหลายๆคน
ใช่ใช่แต่พี่เล่นตัวไงเพราะพี่
ล่าสุดนี่จีบก๋วยเจ๋งแล้วนะก๋วยเจ๋ง
ไม่ถ้าอย่างนั้นก็ต้องระวังตัวหรือเปล่าพี่
น่าจะรอด
โน
ไม่ก็มันก็เจอกันแล้วก็เป็นคนแบบหน้าตาดีไงคารมดีอะไรเงี้ย
เออใช่ใช่
พอเจอสาวก็จะเริ่มแบบ
เออ
อะไรเงี้ย
กัก
ตอนแรกเคยสงสัยว่าทำไมเขาแบบมีแฟนเป็นดาราบ่อย วิธีการเขาคุยพูดคุยกับนักแสดงเนี่ยมันชวนให้หลงไหลมาก
เกลือก็เคิร์ฟไปพักหนึ่ง
ใช่
เอาคือก็เป็นผู้กำกับของเขาแล้วไม่มีนักแสดงที่ตัวเองชอบเหรอ
ไม่มี
เอาทำไมวะมันแตกต่างกันยังไงวะ
เนี่ยผมก็เลยตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าผมเป็นดาราเนี่ยมันจะดังนะมีข่าวทุกวันนี้ผมไม่ใช่เหรอ
จะใช่ แล้วเป็นผู้กำกับก็เป็นเหมือนพี่นก
เนี่ยพี่นกมีข่าวมากกว่าผมอีก
ยินดีต้อนรับสู่บริษัท BKL นี่ไปใช่เลย
กลัวว่ะ
เอาดีนะตัวเล่นครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะกับรายการบ้าดาราในวันนี้ เราได้บ้าดารากันแบบใกล้ชิดสนิทสนมอิงแอบแนบชิดสุดๆกันไปเลยอะโอ้ ถ้าเกิดไม่ใช่รายการบ้าดาราเนี่ยไม่ได้ขึ้นมาอยู่บนรถพิชาคริสด้วยนะ เอาเป็นว่าคุณผู้ชมค่ะสามารถติดตามชมให้กำลังใจพวกเขาได้นะคะ ในละครซิทคอมเรื่องเป็นต่อทุกวันพฤหัสบดีทางช่อง 3 ค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ หมดเวลาของอุ้มแล้วก็รายการบ้าดาราแล้วล่ะค่ะ กลับมาบ้าดารากันใหม่ในวันเสาร์หน้านะคะ ทางช่อง X Channel แห่งนี้ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณผู้ชมติดตามชมไม่ทันในวันเสาร์นะคะ ทุกวันอาทิตย์เวลา 11 โมงเช้าทางช่อง X Channel แห่งนี้ค่ะ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาบ้าดารากันใหม่ สวัสดีค่ะ
รัก ช่วยดีใจได้ไหมล่ะตัดสินไม่ได้โยนหัวโยนก้อยแล้วกันและกัน นะ ออกหัวเธอมาเป็นแฟนฉันเธอออกก็